สวัสดีครับผมตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับ ผมมาดู เขามาตกเบ็ดนะครับ น้ำก็ลดลงไปอีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปดูนะครับ ว่าตรงนี้เขาได้ปลากันหรือเปล่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวลงไปกันเลยดีกว่านะครับ ลงไปยังไงผมก็ไม่รู้นะครับนี่ ว้าว ลงไปจะได้โน่ โอ้ย ครับ ลึกอยู่เหมือนกันนะครับ น้ำลงไปเยอะเลย ว้าวว้าว
ไปบ่ไปง่ายหรอกมันลงรอบคุณลงรถ
เดินไปยังไงเนี่ย
ว่ามันก็บอกมันลงไม่ได้ไหน เป็นจะมาหาเขาดอกว่าหรอวะ มันแกนก็ได้ปลาจ้อยปลาปลาบี้แขนมีไปโดนเตือนตัวเนี้ยปลาใหญ่ปลากระจายเข้ามาเลย เออรอไว้ก็บ่ได้ค่าย ว่านี่กัดแค่โค้งไปสามตัวที่เหลือตัวนึง กัดไปได้บ่ได้ยังยังเจ้าของมันเนาะว่าไหม ไม่ก็บ่เข้านะ อืม อืม อืม
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ อ่า หมดก่อนรถเลย
ได้อยู่ครับเนี่ย
ปลาน้อยสามตัว
โอ้
อ๋อ
เดี๋ยวก็บ่ได้
บ่เอาผมเอาอย่างไปเว้ย
โอ้ย
คนเพื่อนจะไม่หลายตัวเด้
เหรอ
มัดใส่ต้นสักให้กันไม่กัด
โอ้
ดึงนะ
โอ้น้ำลงไหล แล้วก็เนี่ยเนาะ คุณก็ คุณก็คนติดเป็ดอยู่วะ
อ่า
โอ้สิบ่ได้ย่างไปพุ่นติไหนอีกอะ
เดี๋ยวแต่ละน้ำมาส่องนะ อ๋อ
โอ้อีกหน่อยบ่แห้งลงมาที่ติ บ่ได้ย่างไปพุ่นง่ายๆติเหรอ
อ่า
จะเข้าสามเมตรไป
นะ
โอ้ยมันบ่หันในไหลมันหน้าอะไร
จากที่เขาเพื่อที่ลายไปเลยพวก
<laughs>
ตามีตาที่ตา
วังสี่ห้ามือนี่ก็เปิดเหรอเปิดไปทางบ้านโซกสำเราปะเฮ็ดเข้ากันหลายเด้ปีเนี่ย
เพื่อการได้มันนา
ไงแห้งนะบ่ซองอ่ะ
โอ้
อืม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  อืม มาจะไปส่องกันที่แข่งกันยัง
ปลาตะเพียน
นี่ก็ใบ
เขาที่ให้ตั้งไปนี่ไปพื้นเขาเขาเออไปหาเลาะเลาะบนสกอนนี่อย่างนี้เนียมทาง
แต่แน่ใจเขาตาก็ได้สองโลมันสองโลผมเนี้ย พอไปแล้วมันบ่ถึงเมียไฟกันยังวะ
อืม
ไปอาทิตย์นึงไม่ได้เปล่าพอสามตัวนะ
บ่อดินหนองหอย
น้องหอยผมเป็นน้องหอย พวกหมูน้องหอย
หนองหอย
ถ้ากินก็พอได้นะ บ้านเขามาลงครับไฟหันเขาได้ดึงตัวนึงแล้วว่าซั่น อ้าวบ่ได้ห่างเฮ็ดจริงๆวะ
โอ้นคุณเบ็ดเบ็ดหันติเบ็ด
กระป๋อง
กระป๋องติ
อันเสื้อขาวๆเราเป็นโยนเป็นกระป๋อง
เอ๊ะมีทางย่างไปบ่
ย่างไปถึงอยู่
นี่ย่างไปเรียบข้างไปนะ
บ่
ย่างมันมีทางย่างรู้น่ะ
อืม
ลึกทางเลย
เป็นอนุรักษ์ของเก่าไว้
<laughs>
เหมือนฝรั่งแข่งมาเป็นน้ำมู
เออ
มันอนุรักษ์ปลากระป๋องของเก่าที่มีโบราณของโบราณ
เคยเคยเฮ็ดแต่กระป๋องดิ
อืม เขา
นี่นี่ก็กระป๋องเด้นะ
โอ้ยมาลองล่อปลาน้อยไปล่อปลาไก่มันบ่เข้าไงมันบ่ได้ไง
<laughs> โอ้
โอ้ย อยู่ปลาน้อยล่อปลาไก่เพราะท่าน บ่เข้าอีดอกปลาน้อยมันเศร้าไง
เออ
นี่เด็กเกมลิงเนี่ยมีคนตกมาเนี่ย
แก้มลิงกับปลาไหลเขาว่านะแต่มันบ่มีคนลงมันฮ้อนหลาย ไปพุ่นดีกว่าเดี๋ยวนี้ปลาพุ่นกำลังกินปลาข้าวหมูอะ
อ๋อ
แก้มลิงนี่บ่มีใครลงปลาให้เข้าดอกนั่นเขาลงดูน้องหอยวะ มันเข้าได้เข้าสุดสามหน้าเท่านั้นน่ะ
อ๋อ แสดงว่ามองตกคนบ่ไล่วะนะ
หลาย
มันบ่เป็น
มันบ่เป็น เลยไปทางเอา
อย่างเงี้ยอันนี้ติ
อืม
เงี้ยขนมปัง
อืมขนมปัง
หำ
หำ
หัวอาหาร
นั่นนั่นกระดุกกระดิกไปซั่นน่ะ
อืม
กุ้งข้าวป้ายซั่น
บ่ใส่หัวเสีย
บ่
<laughs>
บ่ใส่น้ำข่อยเสียดอก
หัวเสียต้องไปตกไปไง
บ่
ปลาน้อยนี่
เอาแค่กินหัวอาหารก็พอบ่
แค่อันห่วย อาหารทั่วไปนำตลาดนี่ก็พอ
อาหารปลากินพืช
บ่
ถ้ามันเข้านะ
อาหารปลาดุก
ถ้ามันบ่เข้าตรงไหนก็บ่เข้า
น้ำเข้ามันก็กินน้ำปลาเข้ามันก็กินหรอก
ใส่ ใส่หัวเสียจั่งใดก็บ่เข้าบ่
ว้าย จะไปลงทุนมาหลายปลารุ่นเนี้ยเนี่ย เฮ้ยอีสบได้ซี่ใส่ห้ากินดูๆสั้นพอไปซื้อมาใส่อยู่
เห็นบ่
อืม มีปลาอีสบมีปลาสั่งไปน้ำก้อนน้ำแกงสั้นพอไปใส่อยู่มีปลาหลากหลายดีน้ำก้อนนะ
อ๋ออัน
ปลาตะเพียนปลานิ่น
อ่างเก็บน้ำน้ำก้อนน่ะ
อืม ลายฟ้างั้น
นี่ก็ว่าบ้านเฮาดิสิหลายกว่าเขา
เออบ่ละบ้านเขาเลยเนาะ บ้านเฮาเนาะ ไม่เอาไม่แท้ตียามมาคืนก็พร้อม ด่างกันหลาย
บ่ โอ้หุ่นก็บ่ใครได้นะ
ว้าป่าบ่เข้าเมีย
อย่างแดดฮ้อนลมแฮง
มันเป็นเดี๋ยวนี้มันเป็นอากาศเลยเลย
ฝนที่ตก
อืม
นี่ก็มีดุนเตอร์บนเนี่ยเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
แม่นบ่
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนที่ตก
ว่าป่าไก่ เข้ามาหาเล่นเนี่ยก็เห็นกดถึงยากรอไปกระได
<laughs>
มาเร็วคนนะรอไปพอสิบนาทีนะกดสามตัวรุดนะ
ได้บ่ล่ะ
ได้สามตัวว่าเฮียปุ้งนะไอ้ปุ้งนะ
โอ้
กูอยากได้ตัวนึง พอได้อยู่นะนะกูอยากไปได้นะแต่ที่เจนหลายตัวอยู่
นาที ได้ท้อกันนี่นะเบิ่งทรงแล้วล่ะ
แม่นั่นเขาดีปากซอยปากน้อยเขาดีแบบนี้มัน น้อยไปเขาเขาจะปฏิเสธ
เออ โอ้ไปเอาเบ็ดมา ตกเล่นกัน
มามาลงมาลุ่มรถแม่มึงมาเล่น
มือหน้าก่อนมือหน้าก่อน
ยัง พักผ่อนเคียนเลยไหมเว้ย งานไม่เมื่อยก็มาพักผ่อนมือสองมือครับ
อ๋ออยากไปกางเต็นท์อยู่
เดี๋ยว เต้นดูก่อกลางไปที่
ครับ
เอ๊ะทุกสาวไปที่เข้าไปมื่อนี้ไม่เห็นเข้าไปกันเดียวยังวะ มันเป็นฝนฟ้าอากาศหนึ่งเดียวบ่เข้าไปอ่ะ
เออ
ต้องเข้าไปนอนที่เกาะกลาง
วันนี้บ่มีสัตว์ป่าแล้ววะ
โอ้ยจะมีพวกไก่พวกหนึ่งไปกันวะ
เนอะอันสัตว์ใหญ่บ่มีบ่
มันมีว่ามันมาที่พันพวกข้าตายทีมีย่านพันกันที
ช้างเสือ
บ่มีสร้างกับเสียนะ
<laughs> ไอ้กวาง
เออมีเจ้ฟันมีกว้างลิง
กวางผาเออ
ไก่กระลอกกระแตกระลอกไปเสนอ้
โอ อันสัตว์ก็บ่ย้านแล้ว
มันมีดอกอันสร้างอันเสียนะ
สร้างไป
สร้างมามันที่สู้คนเตี้ยนสร้างเสียนะ มันยิงตายที
<laughs> เอาบัดหามันมากินนุ่งกินน้ำไป
โอ้มันบ่มาคกมาที่ดอกมันก็กินอยู่ในพุ่นเนาะ
บ่
บ่มาที่ดอก
เคยเห็นมาเตี้ยบ่
บ่
<laughs>
มันบ่เห็นเสีย ไป มื้อหน้าเรื่อยๆไปเจ้าเข้ามาตะบันติ้วตะเลิดเลย ตะเลิดเข้ามาใส่ ใส่หัวหน้าเรา มาหั่นหัวหน้าเราเรียกไป
โอ้ไปเบิ่งทางนั้นกัน
บ้านที่แกยัง มันเป็น การเที่ยวมันจะมีที่แยกไปหนองว่าบ้านหนองนะเข้าไปใส่หนองหันโป่งเลยไปเนี่ยโป่งที่มาโปรที่
เอาแล้วน้องผือนี่บ่ไปเอาป่าเหรอ
เพื่อเลย
เขาเปิดเปิดวันที่อะไรวันเดือนหน้าเนี่ย
โอ้ยไปรอดตัวกันเอาเงินไว้
<laughs>
ป่าที่ไหนมันที่ยังให้คนว่านเย็นว่านจับอ๋อ
บ่ลองไปเบิ่ง
รอดตัวเอาแต่ตังเขาเนาะ
<laughs> คือท้าปะกล้วยบางนึงนะ ท้าปะกล้วยก็เปิดบ่อ
อ่า
โอ้ปลาซุ่งปลาสร้อย มีแต่ปลาสร้อย <laughs> กับปลาเออ ปลาตอง
ไปท้อง
<laughs> เห็น เพิ่นได้ปลาไก่อยู่ตัวเดียว <laughs> นอกนั้นปลาคอได้ไปอย่างได้ไปซะน่ะ โอ้ขึ้นกันตั้งแต่ห้าโมงเช้าเหรอ
นี่ก็คือกันนะน้องคือนะมันมีปลามาปล่อยปลาเก้าปลาแก้กับมาใส่ด่างกินว่านแหกินว่านที่เปิดน้อยเปิดหลายมันเด้
บ่
ว่ากันปลาตะเคียนกันรุ่นซับตามนิ้วนี่เปิดอีแล้วเนี่ย
อ๋อ
ขึ้นตายด่างไว้จังนะปาตะเยียนนะ
บ่
อืม
เออ
มีนอตัวเอาแต่ต่างเขานะ ปล่อยดิ
<laughs> เออ หมู่อบตหมู่หันก็ห่วง
มันอยู่หัน วันเราจะป่านว่าจะเข้ามาแล้วขยันเนาะ
ปลาไก่กินปลาน้อยอะ คือปลาคือปลาโดนี่วะ
ดูนี่นะ
เอ้ยไปเบิ่งทางนั้นจากน้อยวะวะ เบ็ดกระป๋องวะ ทางไปยากกว่าเลย
ย่างไปที่นะทางที่นะ
บ่ โอ้เป็นกิโลเนี่ย
โอ้ โหเนาะ
<laughs>
เนี่ยอ้อมไปอ้อมมาเป็นกิโล
อะไร
ยางอ้อมมา เป็นยางแต่ว่าเป็นยางของ
ต้องต้องโง่นี่วะ
โค้งเข้าไปหันโค้งโค้งคนนี้โค้ง
เอาไปก็ไปใจรัก <laughs> เนี่ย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  เรียบร้อยแล้วเนี่ย บ่ติดกับบ่รู้สิว่าทางใดละ
โอ้โห
เอ้าบ่ติดอ่ะ
เด็ดเนาะ
มันเปลี่ยนดินแบบนั้น
อยู่ได้ไง
บ่ติดเสีย
ยับเลยเว้ย เสียไงคือ
โอ้มันดินแบบนั้นน่าสิติดเนี่ย
หัวมันบกกระตัก
เนอะ บ่ติดอ่ะ
เด็ด
เสาตีนะ
ขึ้นละ นั่นขึ้นตก
โอ้
หลังไหนดิ้นหลังนั้นขึ้น
คันมันบ่ดิ้นถึงแมลงเด้อล่ะ
เวลากระขึ้น
<laughs>
ไว้ส่งขึ้นนู่นน่ะ ผมรีบมันปูเสีย
โอ้
เกาะมันเข้าปาก
มัน มันเว้นระยะจังซี่มันก็บ่เป็นตาม่วนตามันนะเนาะ
พอแล้ว แข้งผมไปพอสามนาทีสี่นาทีผมวันรีบนี่ก็ถึงจืดถึงจืดเลยเว้ย
บ่มัน
เออ
มือแล้วทีนี้บ่
เออนี่ยังจนผมเหี่ยว
<laughs>
แช่อยู่ที่ตุ่มแช่อยู่ล่างคุณป่าไปเหี่ยเหี้ยเกาะเจ็ดเกาะยังก็บ่เข้าแล้ว
เออ
เข้าปากอ่ะ
อย่างน้อยก็จักสองนาทีสามนาที
เออ
ได้จากโตเถอะ ห้านาทีก็ยังดีนะ <laughs>
ผมมันรีบหมดแล้ว
มันก็เย็นดีนะบรรยากาศเนี่ย
การดีละย่านฝน
บ่ตกบ่ตก
ไก่พ่อเห็นละ
เอ้นี่หมอกนี่หมอกควันไฟวะนี่
ครึ้มนี่นะครึ้มฝนครึ้มฟ้านี่
นะ
อืม ไฟไหม้ที่เราเดี๋ยวไฟละ
บ่ ไปเดี๋ยวผมไปเบิ้งทางนั้นก่อน
ไปไปเราไปพอเราไปหากระปากกระป๋องคนลง
<laughs> ปลากระป๋องนะ
เนี่ยเรา
โอ้ยกินงอขึ้นเดี๋ยวได้ทีอะ
ย่างเรียบไปย่างย่าง อยู่พอขึ้นเจ้าย่างเรียบไปนี่ย่างย่างย่างไปหาเลย
สิขึ้นไปเอาน้ำกินไหม
เนี่ย
<laughs> คอแห้งแล้วเนี่ย เว้าอะไรอ่ะ โอ้ยังทางเทิงมันก็สิง่ายกว่านะล่ะ โอเคครับคลิปคลิปนี้ก็ มาชมบรรยากาศนะครับ เขาตกปลานะครับ ที่อ่างเก็บน้ำ ก็ พอได้นะครับ แต่ ห่างๆหน่อยนะครับผม